อนวันนี้เราจะไปที่งานมอเตอร์โชว์ที่ เมืองทองธานี แล้วก็เราก็เลยมานั่งรถสายสีชมพู แล้วก็เดี๋ยวมาดูการเดินทางว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยังไม่มีส่วนต่อขยายที่เข้าเมืองทองเลย เราก็จะไปต่อรถที่นั่นนะคะ ดูโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยค่ะ ถึงเมืองทองธานีแล้วนะคะ ใช้เวลามาถึงที่นี่ก็ 4:15 โอเค แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะดูว่า ไอ้ทางที่เชื่อมต่อไปอ่ะ มันก็ยังไม่ได้เสร็จ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ นั่งอะไรไป เดี๋ยวก็มาดูนะคะ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปอิมแพคเมืองทองธานี
นี่ที่เป็นส่วนต่อขยาย ใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่เสร็จ อันเนี้ยที่เวลาเราลงจากตรงนี้ที่สายสีชมพู และตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนต่อขยาย แต่ตอนนี้ตรงนี้ยังไม่เสร็จภายในอีก2 ปีนะคะ โอเค ในส่วนที่ต่อขยายอ่ะเขายังไม่เสร็จนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำให้เราอ่ะ ไปอีกสถานีหนึ่งคือไปสถานีศรีรัตน์แล้วเขาจะมีรถบัสอ่ะ บริการให้เข้าไปในเมืองทองเลย มีทั้งเสียเงินและไม่เสียเงิน เดี๋ยวเราก็เลยกลับขึ้นไปอีกสถานีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าส่วนต่อขยายเสร็จอ่ะให้ลงสถานีเมืองทองได้เลย แล้วก็จะไปต่ออย่างที่เมื่อกี้เราชี้ให้ดูอะค่ะ นะคะตอนนี้เดี๋ยว เราก็ไปอีกสถานีหนึ่งก็คือสถานีศรีรัตน์ ต้องมาลงที่สถานีศรีรัตน์นะคะ PK 09ค่ะ
ประสงค์จะเดินทางไปอิมแพคเมืองทองธานี
เดี๋ยวเราดูต่อว่าเราจะไปนั่งที่ รถบัสที่เขาบอกว่ามีบริการนะคะ ทั้งฟรีและก็จ่ายเงิน เพื่อนๆจะมางานเมืองทองก็อย่าลืมนะคะ อย่าไปลงเมืองทองนะ เสียเวลาต้องมานั่งรอรถไฟอีกรอบหนึ่ง ออกทางออกที่1นะคะ
เมืองทองธานี Please use
อ๋อโอเค รถตู้นะคะน่ะ อยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าใครไม่อยากรอก็เอามอเตอร์ไซค์รับจ้างไป แต่อันนี้เขาจะให้รอนั่งฟรี อันนี้ก็จะมามีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้ แต่เราก็จะ
มอเตอร์เอ็กโปจ้ะ รถตู้เราบริการส่งถึงหน้างานเลยจ้ะ อิมแพคมอเตอร์เอ็กโปจ้ะ รถเราส่งถึงหน้างานเลยนะคะอิมแพคมอเตอร์เอ็กโปจ้ะ
นี่มันจะมีรถบัสกับรถตู้ อันไหนที่ว่าจ่ายเงิน อันนี้จ่ายเงิน อันนี้จ่ายเงินนะ แต่อันนี้ถ้าเป็นรถบัสมากกว่านะ ถ้าเป็นรถบัสอยู่ข้างหลังนั่นนะ นู่นน่ะรถบัสนั่นนะ
เข้างานนี่ครับ
นี่อย่างงี้ป่ะรถบัสไม่มั้งที่ว่าฟรีอ่ะ อันนี้คือเสียเงิน
อ๋อ
แล้วลองถามเขาดูวันนี้คือรถบัส
อ่า
ที่ว่าใช้บริการบางกอกแลนด์ทดลองวิ่งเดี๋ยวเราลองหา สถานีศรีรัตน์แอนนี่ไง Impact ถูกต้อง นี่นะคะจะเป็นรถบัสที่เข้า Impact ฟรีเพื่อนๆก็จะได้ทราบกันก็คือหลังจากที่รถตู้เมื่อตะกี้เนี้ยค่ะที่ลงมาที่เราลงมาแล้วเราชี้ให้ดูว่ามีรถตู้ตรงนี้คือรถตู้ที่จ่ายตังค์นะคะแต่อันเนี้ย shuttle bus ที่ฟรีอะนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันมี shuttle bus ที่เข้า Impact ได้ฟรีเลยเขาบริการ โอเค นะคะ อันนี้คือ shuttle bus ที่เข้า Impact ฟรีใช่ไหมคะอ๋อแล้วเข้ามีตามรอบตามที่บอกเลยที่เขียนอ๋อโอ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้เขาทดลองวิ่งถึงแค่5
เค
โมงเย็นเหรอ
ครับผม
โอเค
แล้วหลังจากนั้น ก็จากเมืองทองเข้าออกมานี่ก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
อันนี้ค่ะคือจุด เขาจะวิ่งจนถึงแค่5 โมงเย็นนะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:49 น.คิดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้าย
มีอยู่คันเดียวนี้ใช่ไหม
มันเป็นรถ ทดลองใช้อะครับ
อ๋อ เพราะว่าเห็นสถานีรถไฟฟ้าเขาประกาศไงบอกว่ามี shuttle bus ของเมืองทองมาบริการฟรี
ครับผม
แล้วก็รถตู้เสียตังค์วินมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะออกมาก็5 โมงไหมคะหมด5 โมงเหมือนกันไหมคะ
ครับผม ถ้ามารถไฟฟ้าก็ฟรี
อ่า
ใช่
ลงรถไฟฟ้ามาก็ต่อก็ฟรี
ครับเมืองทองจะบริการ อย่างถ้ามีงานเนี่ยจะบริการอย่างนี้ทุกครั้งไหมหรือว่าเพิ่งเริ่มแค่งานนี้
ไม่แน่ใจครับน่าจะเพิ่งเริ่มครับ
เพิ่งเริ่มใช่ไหม
ก็น่าจะมีโครงการเนี่ยครับ
อ่า นี่เขา
6 โมงครับวันเนี้ย
ส่วนเวลาจะขากลับนะคะก็ต้องเป็นฝั่งตรงข้ามเราต้องข้ามไปฝั่งตรงข้ามเห็นไหมคะที่มีเต็นท์เนี่ยค่ะ ก็มายืนรอรถตรงนี้ ก็จะไปจอดตรงที่เดิมโอเคตอนนี้เราก็ถึงเวลาลงแล้วค่ะ
อันนี้จุดจอดตรงนี้ใช่ไหม
จอดตรงนี้แล้วก็
ตอนขากลับก็ฝั่งโน้น
จอดตาม ป้ายรถเมล์
เนี่ยค่ะ เราก็ลงมาก็จะเป็นตรงนี้ แต่ตอนขากลับเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นที่มีเต็นท์สีขาวๆไปรอรถบัสอย่างนี้ เพื่อจะกลับไปนั่งรถไฟฟ้า สายสีชมพูอย่างเดิมที่สถานีศรีรัตน์โอเคนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องไฉไลพาเที่ยวโดยกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะคะ